ตัว Force XT ที่จะให้ดูวันนี้นะครับ จะเป็นตัว Force XT ไซส์ M นะครับ ตัวกล่องนะครับ วัสดุเขาจะทำจาก ABS นะครับผมแล้วก็ตัวเรื่องสีนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า Black Matte นะครับผม ตัวผิวกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นผิวกัดลายนะครับ ออกแบบมาเพื่อให้มีความ aerodynamic ขึ้นนะครับผมลดเรื่องเสียงนะครับ ผิวสัมผัสจะคล้ายๆลูกกอล์ฟนะครับผม เรื่องตัวเนื้อสีนะครับ จะเป็นทั้งดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวด้านฐานกล่องจะเป็นตัวดำเงานะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวกุญแจนะครับ ตัวกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อกแบบที่มีเบ้าจับนะครับ ตัวเบ้าจับนี้จะช่วยให้กุญแจล็อกไม่หักคานะครับ ในรุ่นก่อนๆตัวกุญแจจะใส่เข้าไปในตัวกล่องนะครับเราใช้การบิดกุญแจทำให้กุญแจอาจจะมีการแคกหรือการหักได้นะครับ ตรงนี้พัฒนาขึ้นมาออกแบบเพื่อให้เราจับที่ตัวแป้นตัวนี้ได้นะครับ โดยการที่เราสามารถใส่กุญแจเข้าไปนะครับ ตรงๆนะครับ ผมบิดตัวนี้นะครับ เปิดนะครับโดยที่เราไม่ต้องจับกุญแจและดันตัวฝากล่องขึ้นครับ ตัวด้านในนะครับ ผมก็จะมีตัวชุดอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกเลยก็จะมีตัวคู่มือนะครับ เป็นคู่มือไกด์นะครับ ผม warranty card นะครับ ตัวสายรัดนะครับ3เส้น แล้วก็ตัว power clip นะครับ ตัวขาล็อกนะครับ ตัว power clip นะครับ ตัวนี้เราสามารถใส่เข้าไปในรางของตัวกล่องได้เลยนะครับ เนื่องจากตัวรางอันนี้ครับออกแบบมาให้สามารถสไลด์ได้เลยนะครับ ให้เหมาะกับการติดตั้งบนคานบนหลังคาของเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเลื่อนคานบนหลังคา ตัวนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งได้เลย พอเราเลือกตำแหน่งเสร็จปุ๊บเราใช้ขาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ผมบิดตัวนี้ล็อกนะครับจนกว่าจะมีเสียงดังคลิกนะครับพอมีเสียงดังคลิกให้แน่ใจได้เลยว่ากล่องพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับทำเหมือนกันทั้ง 4 จุดนะครับ ด้านหลัง 2 ด้านหน้า 2 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีกุญแจนะครับ มี 2 ดอกให้ในชุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวหูล็อกนะครับ เป็นหูล็อกสายรัดนะครับ กันสัมภาระข้างในนะครับ วิ่งชนด้านในกล่องนะครับ ผมจะมีตัวนี้นะครับ ด้านหน้า 1 ตรงกลาง 1 แล้วก็ด้านหลัง 1 นะครับ ตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเลยคือบานพับนะครับ สามารถเปิดปิดได้2ฝั่งนะครับ เป็นบานสลับนะครับ ผม เราสามารถปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผม วิธีการปิดตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเราสามารถกดตัวฝาลงมาตรงๆได้เลยนะครับ ดันฝาให้ลงล็อกนะครับ และบิดตัวเบ้านะครับ เพื่อล็อก ถ้าล็อกทุกอย่างลงนะครับ เบ้าจะบิดได้ง่ายเลยนะครับ และดึงกุญแจออก เท่านี้ก็เป็นการปิดตัวฝากล่องแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ ผม ในส่วนของตัวกล่องรุ่นตัว Force นะครับ เหมาะสำหรับรถแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าตัวกล่องตัวรุ่น Force เนี่ยจะมีไซส์ให้เลือกนะครับ มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL แล้วก็ตัวใหญ่สุดนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะครับ ว่าตัวรถของลูกค้าเนี่ยเหมาะสำหรับกล่องไซส์ประมาณไหนนะครับ เช่น SUV นะครับ ก็อาจจะเป็นไซส์ M หรือไซส์ L นะครับผม แต่ถ้าเป็นรถตู้ขนาดใหญ่จะเป็นไซส์ XL นะครับ